สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาย่างหมูทำแกงขี้เหล็กกันนะคะ หมูของเรานะคะก็ใช้น้ำมันหอยในการหมัก ถ้าใครแพ้อาหารทะเลนะคะ แนะนำให้ใช้ซีอิ๊วขาวกับรสดี แล้วก็น้ำปลาหมักนะคะ อันนี้ก็เป็นขี้เหล็กที่เราต้มนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายน้ำอีกนะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงของเรานะคะ ก็ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่กระชายลงไป1กำมือ อันนี้เราก็กำลังคั้นหัวกะทินะคะสำหรับนำมาแกง หมูย่างของเราก็สุกแล้วนะคะนำมาหั่นนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนหั่นเสร็จแล้วค่ะ คือขี้เหล็กที่เราต้ม2น้ำนะคะ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีก1น้ำนะคะ แล้วก็คั้นให้แห้งนะคะ แล้วก็จะมาแกงแล้วค่ะ วันนี้เราจะแกงแบบสดนะคะ ไม่ผัดพริกแกง สามารถแกงได้2แบบนะคะ ขี้เหล็ก อันนี้เป็นแบบแกงง่ายๆนะคะ ก็จะไม่ได้ผัดพริกแกงนะคะ ก็จะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเลย แล้วก็นำขึ้นเตาค่ะ อันนี้หมูย่างของเรานะคะ อันนี้จะเป็นหางกะทินะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นหัวกะทิ ใส่ลงไปให้พอท่วมนะคะ อันนี้เป็นน้ำล้างครกนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ก็กะเอานะคะความเค็ม เราก็จะใส่หัวน้ำปลา1ทัพพี แล้วก็หางน้ำปลา1ทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปนะคะ ถ้าใครชอบใช้ชูรสก็เป็นชูรสได้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวนำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ สูตรนี้แบบแกงแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาแกงอีกแบบให้ดูนะคะ วันนี้ก็ให้ดูอันนี้ก่อน ขึ้นเตาถ่านนะคะ ตั้งไฟกลางนะ เดี๋ยวมาดู เดือดแล้วนะคะ เราก็จะทำการคนนะคะ
น้ำแกงสวยนะ
เดี๋ยวเคี่ยวต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะเอาลงแล้ว
เคี่ยวมาประมาณ 20 นาทีได้แล้วนะคะ
เราก็จะตักไปทานนะคะ แกงขี้เหล็กนี่ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ เป็นแกงที่น่าทำไว้อุ่นทานมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ